รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
弱音なんて聞きたくない。泣き言なんて受け入れない。しのごの言う暇があるなら、じゃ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 やってみよう。
すごいジャパン。สนับสนุนโดยอีออน
บัตรเครดิต อีออน รอยัล ออคิด พลัส แพลทินัม เหนือกว่าทุกการใช้จ่าย สะสมไมล์ได้เร็วกว่า
どうもこんばんはสวัสดีตอนค่ำๆค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสุโก้ยเจแปน
うわー、สวยมากถึงแล้วครับ
รายการที่จะพาคุณไปตะลุยญี่ปุ่นในแบบที่คุณต้องร้องว่าสุโกย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับฮิโร่ครับตอนนี้นะครับผมอยู่ที่จังหวัดชิซุโอกะนะครับอยู่หน้าสถานีรถไฟชินคะนะยะนะฮะ เอ๊ะรถไฟธรรมดา ไม่ใช่อันนี้ไม่ธรรมดาครับ รถไฟไอน้ำนะครับ คนญี่ปุ่นเรียกว่ารถไฟ SL นะครับรถไฟแบบคลาสสิก สีดำๆแล้วก็มีไอน้ำปุ๊บๆน่ารักมากเลยครับผมเพิ่งซื้อตัวนี้ฮะ นี่ นะครับเรียกว่า รถไฟโออิกาวะนะครับยังไงเข้าไปกัน วันนี้ผมตื่นเต้นอ่ะชอบมาก เข้าไปเลยครับこれでいいですか。はい、どうも。โอ้
ตื่นเต้นออกนอกหน้าไปนิดนึงนะคะ คุณพิธีกรของเรานะคะ แต่ยังว่าแหละค่ะ ได้เห็นรถไฟจากไอน้ำเก่าแก่ขนาดนี้นะคะ เป็นใครก็ตื่นเต้นค่ะ ก็ดูคนญี่ปุ่นคนอื่นๆสิคะ ยังถ่ายรูปกันใหญ่เลย ยังไงวันนี้นะคะ อากิกับคุณผู้ชมนะคะ ขอตามฮิโร่ซังขึ้นรถไฟคุณลุงไปด้วยคนนะคะน่าตื่นเต้นจริงๆค่ะ
โอ้ยเข้ามาแล้วน่ารักมากเลย แล้วก็คนเยอะมากเลยนะครับ นี่อายุ70กว่าแล้วใช่ไหมครับอุ้ย อายุมากกว่าพ่ออีก ต้องเรียกว่า คุณลุงนะ <laughs> รถไฟคุณลุงนะ แต่ว่าวันนี้นะฮะไม่ใช่แค่ดูตอนนี้นะครับคุณผู้ชมครับ เรา สามารถขึ้นได้ เที่ยวได้นะฮะโอเคยังไง เราไปเที่ยว ด้วยรถไฟคุณลุงนะครับ ออกมาสีดำแล้วไฟไหม้ครับ ไม่ใช่ครับตื่นเต้นคนเดียวทำไม <laughs> ยังไงเข้าไปเลยครับ
ハ
ถ้าอย่างนั้นคุณผู้ชมครับ เข้าเลยนะครับ
ความพิเศษของรถไฟ SL ขบวนนี้นะคะก็คือเป็น SL สายเดียวในญี่ปุ่นที่ยังคงให้บริการทุกวันและตลอดเส้นทางนะคะก็เต็มไปด้วยทิวทัศน์ที่สวยงามของต้นซากุระและทุ่งชาเขียวทำให้ขบวนรถไฟสายโออิกาวะเทสึโดโฮนเซ็นนะคะเป็นที่นิยมอันดับต้นๆของชาวญี่ปุ่นและนักท่องเที่ยวที่อยากชื่นชมบรรยากาศแบบไม่เร่งรีบค่ะ
ผมขอเล่าเรื่องนิดหนึ่งนะครับที่นี่มีรถไฟ แบบนี้นะฮะมีสีคันนะครับสีคันแล้วก็คันหนึ่งเนี่ย มาจากเมืองไทยครับคุณผู้ชม จริงๆครับ คันหนึ่งนี้นะฮะ สมัยสงครามโลกอันที่สองนะครับก็มีเส้นทางรถไฟตรงกาญจนบุรีนะครับจนถึงไปถึง พม่านะฮะเส้นทางนั้นนะฮะก็ สมัยก่อนเนี่ยใช้ มันทหารญี่ปุ่นเนี่ยเยอะใช่ไหมครับของหรือว่าคนน่ะ คนญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็ต้องมีเดินทางที่สะดวกกว่า ก็เลยเขาเอารถไฟ SL สมัยก่อนนะครับเอาไปที่เมืองไทยนะครับ ช่วงนั้นวิ่งที่เมืองไทยด้วย กาญจนบุรีครับใช่ครับ แล้วก็ตอนนี้นะฮะ ทุกอย่างสงครามโลกเสร็จแล้วนะครับใช่ไหมครับก็รถไฟอยู่ที่เมืองไทยเนี่ยตอนนี้เอามาที่นี่แล้วก็ตอนนี้สามารถวิ่งได้ด้วย นะครับ โอ้ไทยกับญี่ปุ่นเนี่ยเชื่อมโยงแบบนี้เลยนะครับ นี่
นอกจากบรรยากาศข้างนอกนะคะที่สวยงามแล้วข้างในขบวนรถไฟเองก็ให้ความรู้สึกเหมือนกับเรานะคะได้ย้อนเวลาเพราะเขายังคงรักษาสภาพข้าวของเครื่องใช้และการตกแต่งไว้ในรูปแบบเดิมได้อย่างสมบูรณ์มากๆเลยค่ะแถมยังมีเสียงเพลงจากฮาร์โมนิก้านะคะที่บรรเลงโดยเจ้าหน้าที่บนขบวนรถไฟขับกล่อมผู้โดยสารนะคะให้ได้เคลิ้มไปกับบรรยากาศแม่มันช่างคลาสสิกซะจริงๆนะคะคุณผู้ชม
ก็อธิบายนิดนึงคุณผู้ชมเขาทำอะไรใช่ไหมฮะ ถ้าเมืองไทยเนี่ยอาจจะมีไข่ปิ้ง <laughs> ไก่ย่างอะไรเนี่ยมาขายใช่ไหมอันนี้ <laughs> เขามาขาย ของแรกเลย
ใครอยากได้ของที่ระลึกที่เกี่ยวกับรถไฟ SL บนขบวนรถก็มีขายด้วยนะคะว่าแต่ฮิโรซังคะจะลองเล่นอยู่อย่างเดียวจะไม่ซื้อติดไม้ติดมือกลับมาฝากกันบ้างเลยเหรอคะ
<laughs> はい、ありがとうございます。はい。
そばにいるだけ、言葉はなくても Freeway この道の先にある。
มาแล้วครับ เที่ยงแล้วต้องกิน เบนโตะ คิชะเบนโตนะเบนโตคือข้าวกล้องคิชะคือหมายความว่า รถไฟไอน้ำครับรถไฟไอน้ำนะฮะเรียกว่าคิชะนะครับก็เลย ทำเบนโตขึ้นมาแบบนี้ข้างในน่าสนใจมีชาเขียวด้วยนี่ อันนี้ด้วยมีชาเขียวชิซุโอกะ คิชะด้วยนะฮะ <laughs> น่ารักมากฮะ โอ้ถ้าอย่างนั้นกินเลยนะครับ action <laughs> โอ้วิวสวยด้วยแหละ ทอดมีปลาทอด มีดิมสันมีไข่ มีเทมปุระนะฮะกินเลยนะครับ
เบนโตะกับรถไฟนะคะ ถือเป็นของคู่กันกับคนญี่ปุ่นจริงๆนะคะ อย่างที่ฮิโรซังกำลังกินอยู่นี่นะคะ เรียกว่าเอกิเบนนะคะ หรือว่าข้าวกล่องรถไฟค่ะ มีให้เลือกหลากหลายรูปแบบนะคะ ซึ่งจะมีเอกลักษณ์เฉพาะของแต่ละเมือง และยิ่งถ้าเกิดได้กินระหว่างนั่งรถไฟขบวนพิเศษแบบนี้นะคะ ยิ่งทำให้รู้สึกว่ารสชาติของอาหารอร่อยเพิ่มขึ้นกว่าเดิมเป็นเท่าตัวค่ะ คุณผู้ชมว่าไหมล่ะคะ
บรรยากาศแบบนี้ผม คิดถึงตอนเด็กๆแม่พาไปตอนนั้นนะเนาะ เนี่ยบรรยากาศแบบนั้นใช่เลยครับ ดีนะแบบนี้ทำให้ คิดถึงแม่นี่ <laughs> คิดถึงแม่ คิดถึงแม่
งั้นอากิว่าเราพักเบรกไปเปิดตู้เย็นหาอะไรมาแก้ท้องร้องกันก่อนดีกว่านะคะ แล้วกลับมาดูกันต่อว่าฮิโรซังจะนั่งรถไฟไปลงที่ไหน อย่าเปลี่ยนช่องนะคะ
ว้าวสวยมากถึงแล้วครับ
สนับสนุนโดยบริษัทอาริอันส์อยุธยาประกันชีวิตจำกัดมหาชน
นั่งรถไฟกันมาสักพักแล้วนะคะ นี่ก็ใกล้จะถึงแล้วล่ะค่ะสำหรับรถไฟสายนี้นะคะ จะวิ่งจากสถานีชินคานายะนะคะ ถึงสถานีเซนสึนะคะ ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมง 8 นาที ที่เราสามารถดื่มด่ำกับบรรยากาศสุดแสนจะโรแมนติกกับการเดินทางด้วยรถจักรไอน้ำวิ่งเลียบหุบเขาของแม่น้ำโออิคาวะในจังหวัดชิซุโอกะ ถือได้ว่าเป็นการเดินทางสุดพิเศษที่น่าจดจำมากๆเลยค่ะสำหรับสถานีปลายทางเซนสึนะคะ เราสามารถนั่งรถไฟอีกสายต่อไปได้ แต่สำหรับวันนี้นะคะฮิโรซังมีสถานที่ที่พิเศษสุดๆ ของที่นี่ที่อยากจะแนะนำให้คุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ต้องตามมาเที่ยวให้ได้นะคะ เดี๋ยวเราตามคุณพิธีกรของเราต่อกันดีกว่านะคะ
ถึงแล้วครับสถานีรถไฟนะครับชื่อว่า เซนซึนะครับ สุดยอดมากขอบคุณคุณลุงครับ ไปก่อนนะครับ
และตอนนี้นะคะฮิโรซังนะคะเดินทางต่อมาจากสถานีรถไฟเซนสุด้วยรถบัสประมาณ 20 นาทีนะคะเพื่อเข้ามายังหมู่บ้านซึมาตาเคียวนะคะหมู่บ้านเล็กๆนะคะกลางหุบเขาอันเงียบสงบมีแม่น้ำซึมาตางาวะนะคะซึ่งเป็นแขนงของแม่น้ำโออิคาวะนะคะไหลผ่านที่นี่นักท่องเที่ยวนะคะนิยมมาแช่ออนเซ็นและก็เดินชมธรรมชาติที่สวยงามค่ะ
นี่แหละฮะคุณผู้ชมฮะอันนี้หนังสือพิมพ์ญี่ปุ่นนะครับแล้วก็เขาเขียนว่า ยูเมโนะซึริบาชินะครับไปให้ได้คนตาย ประมาณนั้นนะฮะ
ซึมาทาเคียวนั้นนะคะตั้งอยู่ในหุบเขามินามิแอลป์นะคะหรือบางคนนะคะก็เรียก Southern Alps บริเวณนี้นะคะมีสะพานข้ามแม่น้ำซึมาตาคาวะนะคะซึ่งเป็นเป้าหมายปลายทางนะคะที่เรากำลังเดินตามฮิโรซังไปชมความงามกันค่ะเดี๋ยวเราเดินผ่านอุโมงค์เทนชิอีกไม่นานนะคะก็จะถึงทางลงไปยังสะพานยูเมโนะซึริบาชิแล้วล่ะค่ะ
ตอนนี้ ช่วงร้อนๆใช่ไหมครับในจอนะฮะแต่โลกนี้นะฮะ น้ำแข็งนะฮะคุณผู้ชมฮะเพราะหนาว น้ำแข็งเลยจริงๆหนาว ว้าวสวยมากถึงแล้วครับที่นี่นะครับยูเมโนะซึริฮาชินะครับสะพานแขวนในฝันนะครับเชิญครับ ในที่สุดครับถึงแล้วครับ ยูเมโนะซึริฮาชินะครับสะพานแขวนของความฝันนะครับ แล้วก็ตรงกลางสะพานนี้นะฮะตอนนี้90 เมตรความสูง8 เมตรนะฮะ ตรงกลางเลยประมาณ45 เมตรตอนนี้ตรงกลางนะฮะ ผู้ชายผู้หญิงนะฮะคู่รักนะฮะ บอกความรักตอนนั้น ก็ ทุกคนว่ากันว่าความรักนี้นะฮะอยู่ได้ตลอดไป น่าสนใจไปครับ
ยูเมโนะซึริบาชินะคะหรือสะพานแขวนแห่งความฝันนะคะเป็นสะพานแขวนที่ทอดข้ามแม่น้ำซึมาตากาวะนะคะที่มาของน้ำนะคะจะไหลมาจากเขื่อนโอมะนะคะถือเป็นสถานที่ที่มีชื่อเสียงของจังหวัดชิซุโอกะที่ถูกเลือกให้เป็นหนึ่งใน100สถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของญี่ปุ่นสะพานมีความยาวทั้งหมด90เมตรค่ะในปี 2012 นะคะได้รับคัดเลือกจากการรีวิวให้เป็น1ใน10ของสถานที่ที่ต้องไปให้ได้ก่อนตายจากเว็บไซต์ TripAdvisor ค่ะ
อ๋อที่นี้ สวยมากจริงๆแล้วก็ มีเล่าเรื่องนิดนึงครับเหมือนทำนานเรื่องหนึ่งนะครับมีคนพูดถึงว่า หลายๆคนพูดถึงว่า ถ้ามาสะพานนี้นะครับมาตรงกลางเลยครับแล้วก็คู่กันผู้หญิงผู้ชายนะฮะ บอกความรักที่นี่นะฮะ ก็จะอยู่ตลอดชีวิตเลยสองคนนะรักกันตลอดชีวิตเลย ประมาณนี้ สมมติว่าฮานาโกะ ผมรักคุณ ทำไมมืดอ่ะ โอ้ยปาที่ใจไปไหน ตาก้อนเนี่ยคุณทำไมเมื่อกี้เราไปครับ ผมบอกว่าคุณผมรักคุณคุณกับผมเนี่ยอยู่ตลอดชีวิต นี่ไปทำไมครับคุณครับคุณครับโอ้ยเซนเดตหายไปทำไมครับคุณไปทำไมครับ โอ้รายการเนี่ยมันนิสัยทีมงานเนี่ยครับนิสัยไม่ค่อยเข้ากันนะครับคุณผู้ชมครับ อันนี้ผู้ชายด้วย จริงๆแล้วที่นี่ บรรยากาศสวยมากจริงๆครับ มาแล้วคุ้มครับ ชอบ
อิ่มเอมกับความสวยงามของธรรมชาติและบรรยากาศที่แสนจะโรแมนติกกันแล้วนะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะแล้วกลับมาชิมอาหารอร่อยๆในเรียวกังของหมู่บ้านซูมาตาเคียวกันต่อดีกว่านะคะห้ามพลาดค่ะ
อืม
ウェブサイト wabisabijp.com。
เราตามฮิโรซังกลับมาในหมู่บ้านซูมาตาเคียวกันดีกว่านะคะเห็นว่ามีอาหารพิเศษของที่นี่รอเราอยู่ค่ะ
ขอแนะนำอาหารชุดนี้นะฮะโรงแรมซีโกเอ็นนะครับที่นี่ก็คือขึ้นชื่อของเนี่ยหมู่บ้านนี้ครับ แน่นอนที่นี่ อยู่ในป่าเนาะก็อาจจะไม่มี lobster หรอกครับอันนี้ฮะไม่มี lobster หรอกแน่นอนปูก็ไม่มีครับแต่ ดูดีๆครับคุณผู้ชมผมน่าสนใจมากเป็นผักภูเขาเลยครับ เนาะอันนี้เห็ดชิตาเกะใช่ไหมแล้วก็อันนี้ก็เป็นถั่วนะฮะสี เขียวเลย เหมือนเสื้อผมเลยอยู่กระตาผมเลยเขียวเลยฮะ เรียกว่าโซล่ามาเมะนะครับถั่วโซล่านะครับ แล้วก็ทำเป็นนะครับเป็นสีดำแบบนี้ มีมัน มีผักเยอะๆอันนี้น่าสนใจนะฮะ ถ้าอย่างนั้นผมเอาไปย่างก่อนดีกว่า
แล้วห้องอาหารของซุยโคเอ็นเรียวกังนะคะก็มีอาหารขึ้นชื่อที่เขาคัดสรรวัตถุดิบตามธรรมชาติชั้นดีที่ได้จากหุบเขาก็ดูผักแต่ละอย่างสิคะชิ้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะปลายามาเมะก็น่ากินเนื้อชิซุโอกะก็สดฉ่ำยิ่งพูดก็ยิ่งหิวค่ะเอาเป็นว่านะคะให้คุณพิธีกรนะคะเขาแนะนำต่อดีกว่าค่ะ
เนื้อวัวของ จังหวัดชิซุโอกะนะครับชื่อว่าเนื้อวัวชิซุโอกะ <laughs> อันนี้แหละครับ ย่างเลยครับเราสักครู่ระหว่างรอนี้นะฮะกินปลาดีกว่าวิธีการกินปลายามาเมะแบบผมนะฮะที่สะใจก็คือแบบนี้นะฮะขอโทษครับ ใช้นี้ใช้มือนี้นะฮะ แล้วก็กินแบบนี้ อันนี้อร่อยที่สุดแหละ อร่อยคนลึก <laughs> กินได้หมดเลยอันนี้
อากิเชื่อว่าอร่อยค่ะดูจากท่าทางการกินแล้วชัวร์เลยค่ะใช้ตะเกียบคงไม่สะใจใช่ไหมล่ะคะ
เรียบร้อยแล้วครับวิธีการกินปลาของผมก็คือแบบนี้นะฮะ คุณผู้ชมครับถ้า เนี่ยอยากดูนิสัยญี่ปุ่นเนี่ย วิธีการกินปลาเนี่ยฮะดูง่ายที่สุดนะฮะ เรียบร้อยหรือยังไงนะอันนี้แหละผู้ชายที่นิสัยดีนะฮะกินแบบนี้ <laughs> นิสัยดีกินแบบนี้ครับรู้เลยผู้ชายคนนี้โอ้เรียบร้อยถ้าทำงานก็ขยันแล้วก็โหนะถ้าอยู่ด้วยกันก็น่าจะโรแมนติก <laughs> โอ้ย่างเสร็จแล้วเป็นยังไง วิธีการกินเนื้อแบบญี่ปุ่นนะครับส่วนใหญ่เขาชอบกินกับเกลือครับ นิดหน่อย กินเลยนะครับ <laughs> อันเนี้ย หอม Very good Very good อร่อย ขอโทษครับเสียงดังนะครับ อร่อยเกินไป โอ้ありがとうございます。ได้แล้วครับ อันนี้หมูป่าหม้อไฟนะครับ
ยังค่ะ ยังไม่หมด ยังมีหม้อไฟหมูป่าอีกหนึ่งหม้อ จัดไปค่ะฮิโรซัง อย่าให้เสียชื่อพิธีกรสุโก้ยเจแปนนะคะ
いただきます。うん。うん。うん。อันนี้อร่อยเกินไป เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับวันนี้ครับตั้งแต่ นั่งรถไฟนะครับ รถไฟก็คือรถไฟไอน้ำเราเรียกว่า SL นะครับคิชะนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเข้ามาที่ หมู่บ้านแบบนี้นะฮะหมู่บ้านที่นี่ก็เห็นสะพานแล้วก็น้ำสวยมากน้ำใสมากเลยนะฮะ แล้วก็บอกความรักกันนะฮะกับคุณนะ ฮะบอกความรักสะพานตรงกันเลยนะฮะ ก็สวยอีกแบบนึงนะฮะในธรรมชาติสวยแบบนี้ก็มีอาหารธรรมชาติของภูเขาเลยแบบนี้ ปลาผักทานๆนะครับสุดท้ายจบด้วยหมูป่าเลย ทั้งวันนะฮะวันนี้เดินในป่าจบด้วยหมูป่า วันนี้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับเจอกันที่หน้าครับสวัสดีครับราตรีสวัสดิ์ครับ อันนี้อร่อยมากจริงๆแหละหมูป่า 汽笛の音を聞きながらゆっくりのんびり電車で旅をする。夢の吊り橋を渡る前のプロローグ。ヒロ。
くたびれた幻チリチリになって君に背を向け。
สุโก้ยเจแปนสัปดาห์หน้านะคะฮิโรซังจะพาเราไปรู้จักกับชีวิตใต้ดินของมหานครโตเกียว และเจาะลึกการเดินทางด้วยรถไฟใต้ดินโตเกียวเมโทรหนึ่งในระบบขนส่งมวลชนที่ใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่น ขอบอกค่ะว่าห้ามพลาดเลยนะคะ รับรองความสนุกอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้นะคะอากิขอลาไปก่อนนะคะ นอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ค่ะโอยาสึมินาไซ